ขั้นตอนแรกนะครับก็เข้ามาตรงการตั้งค่านะครับที่ Setting นะครับ มุมบนขวามือครับ จากนั้นเข้า Device Preference ครับ เข้า Google Cast ครับ จากนั้นเลือกอันบนสุดครับ เปิด Always แล้วก็กลับมาหน้า Home นะครับ ตอนนี้ เครื่องโปรเจคเตอร์เราก็จะเปิดตัวรับเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเรามาเปิดตัวส่งที่มือถือครับ ตัวมือถือแล้วก็ตัวโปรเจคเตอร์นะครับ ต้อง Connect Wi-Fi ตัวเดียวกันด้วยนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวจะ cast ผ่านตัว YouTube นะครับ เข้า YouTube นะครับ ด้านบนครับจะมีสัญลักษณ์ในการ cast อยู่นะครับ แล้วก็กด1ทีครับ แล้วก็เลือกตัวโปรเจคเตอร์เรานะครับ จากนั้นภาพจะปรากฏที่หน้าจอนะครับ ซึ่งภาพจะไปทั้งภาพและเสียงครับผม
สำหรับการ cast โดย mirror ตัวหน้าจอเลยนะครับ ก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับการ mirror มานะครับ โดยที่ตัวเครื่อง Formovie เนี่ยจะมี Google Cast Built-in ให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ จากนั้นก็เลือก Screen Mirror กด Start Broadcast ภาพก็ขึ้นหน้าจอนะครับ เรียบร้อย สามารถเปิดดูรูปภาพ หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ในมือถือได้เลยครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ จะเป็นการใช้เครื่อง Wireless Display Cast Kit เลยนะครับ เป็นของ GK Cast นะครับ ซึ่งภายในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวส่งสัญญาณนะครับ แล้วก็มีตัวรับสัญญาณมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายนะครับ ก็เอาตัวรับสัญญาณนะครับ เสียบที่ช่อง HDMI นะครับ แล้วก็เสียบตัว power นะครับ แล้วก็กดปุ่มนะครับ จะมีไฟแสดงสถานะขึ้นโชว์นะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานนะครับ ก็เลือก Input นะครับ ในช่องที่เราเสียบ HDMI นะครับ จากนั้นก็สามารถที่จะ cast โดยตรงผ่านมือถือได้เลย นะครับ หรือว่าจะ cast ผ่านโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ ได้ทั้งโน้ตบุ๊กระบบ Windows และระบบ iOS ครับ สามารถติดตามสินค้าต่างๆของเราได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ www.arprojector.net ขอบคุณครับ